ก็ เริ่มต้นเสิร์ฟด้วยของทางอนุชนะครับพรหมจันทร์นะครับเป็นคนเสิร์ฟก่อนนะครับ
พิษณุโลกเสิร์ฟ วันแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะปลุกปัญญาโอ้แล้วกลายเป็น เอสของทางอนุชค่ะพิษณุโลก
9-4ครับชุติพงษ์เสิร์ฟครับ บอล3 เมตรหลังยกมาโอ้โห เป็นจังหวะที่ทำได้ดีของผู้เล่นหมายเลข12นะครับ จตุพล ครับ
ค่ะ
กิติพงษ์สังสะเสิร์ฟครับ บอลแรกต้องแก้ไขแล้วครับจังหวะนี้3 เมตรหลังโอ้โห ยัง defense ได้ครับ ยกมาหมอมัดโอ้โห
โอ้โห
ครับ
ต้องยอมค่ะหน้าบล็อกของพิษณุโลก
บอลผู้ชายมันสะใจตรงนี้นะครับ
ค่ะ เก่งมากนะ
18-12 ครับ บอลแรกล้นครับยังได้ครับ ต้องแก้ไข นี่ครับ
โอ้
ต้องทีเด็ดของหมายเลข77ครับ กิติ ธนวัฒน์ ตโนนศรีนะครับผู้เล่นเซตเตอร์ที่สูงถึง190นะครับ
บล็อกได้ค่ะยกมาโค้งหลังก็ยังบล็อกอยู่นะคะ ดาบ3ค่ะคริสโตเฟอร์โอ้ได้แล้วค่ะ
นี่ แต่เจ้าตัวก็ทำได้2คะแนนแล้วนะครับสำหรับคริสโตเฟอร์ครับ ผู้เล่นลงมาหมายเลข8ลงมาเสิร์ฟนะครับ ปานุพงษ์เงินโพนะครับ บอลแรกเหมือนจะลดไม่ลดโอ้โหชุติพงศ์ก็ปิดเซตเลยนะครับลูกนี้จากบอลสั้นชุติพงษ์พ่วงเก่านะครับ ครับ ยก3เม็ดหลังประสิทธิ์โอ้โห
โอ้
วันนี้มาดีจริงๆนะครับเจ้าตัว ขยับห่างไป 13-7 ครับชุติพงษ์ม่วงเก่าเสิร์ฟครับ บอลแรกดีมากครับยกโค้งหลังกิติพงษ์สังสะโอ้โห
โอ้
นี่แหละครับสิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งของวันนี้นะครับคือเกมบล็อกของทางพิษณุโลก BC นะครับ คือ ภาษาวอลเลย์คือบล็อกแบบไม่ต้องลองครับจังหวะนี้
โดนบอล
หมายเลข10นี่ที่ลงมานี่ก็U20 ทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ
โอ้ยังแก้ไขได้เป็นโอกาสของพิษณุโลกค่ะ3 เมตรหลังติดบล็อก อนุชอีกที
คิดอะไรไม่ออกบอกอนุชครับอันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นของU20 ทีมชาติไทยนะครับ
เหมือนเอา
ทีมพิษณุโลกเนี่ยเหมือนสะสมไว้เลยนะครับ
U20 มาดวลกันหรือเปล่า
โอ้โห เป็นอีกหนึ่งคะแนนของผู้เล่นหมายเลข10นะครับ พานุพงษ์คำภูมีครับกับบอลเร็วจังหวะนี้ครับ
ลุย
ลงมานี่2คะแนนเน้นๆแล้วครับ ก็เป็นกิติทัศน์เสิร์ฟก่อนนะครับ ของพิษณุโลกครับ บอลแรกดีครับยกบอลเร็วยังรับได้ครับ ณรงค์ฤทธิ์ยกหัวเสามาอนุชครับ ยังรับได้ครับยกหัวเสาครับโมฮัมหมัดครับโอ้โห จังหวะนี้ ทัดหรือออกครับ ออกนะครับ จังนะครับ เดี๋ยวพงษ์สังสาเสิร์ฟครับ 5-6 เสิร์ฟหนักเลยนะครับ แรก ยกมาโอ้โห
โอ้ คนนี้ก็ดีค่ะวันนี้กิติทัศน์
จะรับไม่ไหวนะครับต้องบล็อกครับ
ค่ะ วันแรกรับได้ค่ะพสิทธิ์ตีโอ้แล้วโดนเหมือนกันค่ะพสิทธิ์
รับบอล นี่ น่าจะได้ยินผมพูดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คริสโตเฟอร์รีบุคำเสิร์ฟครับโอ้เสิร์ฟดีครับบอลแรกดี
ยกมาแล้วให้กิติพงศ์ตีฉลับบล็อกยังรองได้เป็นโอกาสของพิษณุโลกค่ะ กิติทัศน์โอ้ ยัง อยู่นะคะกิติพงศ์อีกทีโอ้แล้วเป็นคะแนนค่ะ
20-17ครับ บอลแรกเหมือนจะล้นแต่ไม่ล้นวนเข้ามาครับยังได้ครับ ยังไง3 เมตรหลังคริสโตเฟอร์กำลังมาครับโอ้ยังได้ครับอีกทีครับโมฮัมหมัดว่าไง ยังอยู่ครับ ณรงค์ฤทธิ์ยกมากิตติทัศน์ครับโอ้ยจังหวะนี้ ออกหรือลงครับ
ลงค่ะ
พุทธสุปัญญานะครับ 24-23 ครับ จตุพล บิทวัฒน์เสิร์ฟครับ
วันแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
บอลแรกไม่ดีครับดังไงประสิทธิ์ว่าไงประสิทธิ์ทัดออกไปโอ้โห
พิษณุโลกก็ยังยื้อไว้ได้นะคะ
คือบอลพิษณุโลก ประเสริฐเสิร์ฟครับ match point set point ครับ บอลแรกไม่ค่อยดีครับต้องแก้แล้วครับกิติพงศ์ว่าไง กิติพงศ์ว่าไง้
โอ
กรรมการว่าไงออกนะครับโอ้โห ครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาสิทธิ์แล้วครับปลูกปัญญาขอ challenge ก่อนแล้วกันครับ โอ้ยครับ ยังไม่จบนะครับวันนี้ยังไม่จบครับ ปลูกปัญญาบอกยังไม่จบครับ ณรงค์ฤทธิ์เสิร์ฟครับ set point match point อีกครั้งครับ โมฮัมหมัดเปิดบอลแรกไม่ค่อยดีกิติพงศ์โอ้ย ก็เป็น ปิด
วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ดูฟรีทั้งฤดูกาลทางช่อง TrueID Volleyball